เหตุผลที่สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวอภิปรายว่านโยบายของรัฐบาลนั้นไม่ตรงปกก็เพราะว่าดูจะไม่ตรงกับนโยบายที่มีการหาเสียงกันเอาไว้นะคะคืออธิบายว่านโยบายที่มีการแถลงกันวันนี้น่ะดูเลื่อนลอยแล้วก็ฟุ่มเฟือยไปด้วยวาทกรรมต่างๆเช่นไม่ลงในรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะแน่นอนเป็นไปตามที่คาดหมายนะคะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตถูกหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดโดยมีการเปรียบเทียบว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงซ้ำรอยกับนโยบายรับจำนำข้าวค่ะ
คำมั่นสัญญาที่วันนี้ทางฝ่ายบริหารได้มาแถลงต่อหน้าผู้แทนราษฎร และจะเป็น คัมภีร์ที่เราจะต้องติดตามตรวจสอบไปตลอด
นโยบายไม่ตรงปกถูกนำขึ้นมาใช้เป็นวาทกรรมระหว่างการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลหรือครม.เศรษฐาหนึ่งค่ะโดยนางสาวศิริกัญญาตันสกุลอภิปรายว่าคำแถลงนโยบายของรัฐบาลเป็นลักษณะคำพูดกว้างๆไม่มีตัวชี้วัดก่อนจะเปรียบเทียบนโยบายที่ดีต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือตัวชี้วัดที่สามารถวัดผลได้รวมถึงกรอบเวลาขับเคลื่อนก็ต้องชัดเจนด้วยค่ะนางสาวศิริกัญญาบอกว่านโยบายที่รัฐบาลแถลงนั้นไม่ตรงปกกับนโยบายที่ถูกนำมาใช้หาเสียงเลือกตั้งซึ่งรัฐบาลไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่ากลัวการผูกมัดไม่ได้อย่างที่สัญญาเอาไว้รวมถึงเกรงใจกลุ่มอำนาจเก่าและกลุ่มทุนขณะที่นโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท เปรียบไม่ใช่ปั๊มหัวใจแต่เป็นสเตียรอยด์รักษาแบบไม่ตรงจุดค่ะรัฐบาลต้องจัดลำดับให้ชัดเจนและอย่าใช้คำว่าเทหมดหน้าตักไปหวังน้ำบ่อหน้า
เป็นความเสี่ยงที่อยากให้ รัฐบาลจะต้องพึงระวังนะคะเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ในนโยบายแถลงนโยบายฉบับนี้นะคะ อยากจะกระตุ้นเตือนค่ะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น มันเป็นเรื่องที่สมควรทำณเวลานี้หรือไม่นะคะแน่นอนว่าการจ่ายเงินครั้งใหญ่เนี่ยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจได้แน่นอนแต่ว่าการที่วินิจฉัยโรคไม่ถูกนะคะก็อาจจะรักษาได้ไม่ตรงจุดอันนี้ฉันคิดว่าไม่ใช่การปั๊มหัวใจค่ะมันคือการให้สเตียรอยด์นะคะแล้วก็ ถ้าไม่ได้รักษาอาการป่วยเฉพาะส่วนที่เรื้อรังเนี่ยสุดท้ายก็ไม่อาจที่จะ ทำให้งบประมาณที่ต้องเสียไปแล้วก็ต้องมีความเสี่ยงมากมายอย่างที่ดิฉันที่กล่าวไปเนี่ยมันคุ้มค่าได้
นายจุรินทร์หัวหน้าพรรค รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้กลับมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านในรอบ 9 ปีนะครับอภิปรายนโยบายของรัฐบาลครับบอกว่าไม่ได้มาตรฐานตั้งโจทย์ประเทศคลุมเครือเลื่อนลอยขาดความชัดเจนแล้วก็ใช้คำฟุ่มเฟือยด้วยวาทกรรมนโยบายที่แถลงเป็นหนังคนละม้วนไม่ตรงปกทั้งนโยบายค่าแรงปตรี 25,000 บาทหรือจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวันนายจุรินทร์ตั้งข้อสังเกตถึงการเอาจริงเอาจังกับนโยบายการแก้ปัญหาการทุจริตครับแล้วก็ขอให้รัฐบาลตระหนักยึดบทเรียนการรัฐประหารจาก2อดีตนายกในรัฐบาลที่ผ่านมาแล้วก็อย่าออกกฎหมายล้างผิดการทุจริตแต่ควรฟื้นฟูหลักนิติธรรมให้กลับมาเข้มแข็งและต้องบังคับใช้กฎหมายโดยเสมอภาคและนักโทษทุกคนต้องเท่าเทียมกันครับ
ว่าผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษ 1. ยังเป็นผู้มีความผิด ประการที่สอง หากมีคำพิพากษาศาลสถิตยุติธรรมในคดีใดเกิดขึ้นอีกว่ามีการกระทำความผิด ก็ยังจะต้องรับโทษใหม่ในอนาคต จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องตระหนัก ว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายโดยหลักนิติธรรมเท่าเทียมเสมอหน้าเช่นเดียวกับคนไทยทุกคนต่อไป
นายถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยอภิปรายเสนอนโยบายเร่งรัดจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ผ่านสสรค่ะและบอกว่ารัฐบาลต้องสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งระบบรวมไปถึงนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่ไม่ใช่แค่การสร้างบล็อกเชนเท่านั้นแต่ต้องสร้างระบบเศรษฐกิจเพื่อทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีค่ะ ส่วนนายคำนูนสิทธิสมานนะคะสวอภิปรายชี้ว่านโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาเรื่องการใช้งบประมาณโดยเฉพาะแหล่งที่มาของเงินทุนที่ใช้มูลค่าค่อนข้างสูงซึ่งหลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะไปเหมือนโครงการรับจำนำข้าวเมื่อ 10 ปีก่อนหรือไม่เพราะว่าแหล่งที่มาของเงินมีปัญหาที่อาจจะต้องนำเงินสำรองระหว่างประเทศมาบริหารจัดการแทนค่ะ
ที่มาของเงินนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการใช้ระบบที่ ให้หน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจนั้นปฏิบัตินโยบายของรัฐ ตามพรบวินัยการเงินการคลัง 2561 มาตรา 28 ก็คือหมายความว่า ให้รัฐวิสาหกิจทำไปก่อนแล้วรัฐเนี่ย ตั้งงบประมาณจ่ายคืนในภายหลังซึ่ง ก็คือ จะเป็นเสมือน โครงการจำนำข้าวเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะครับ
สวอีกคนหนึ่งครับเสอู้พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชอภิปรายหนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับโดยการเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นผ่านเวทีรัฐสภาและกำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่ก่อนการจัดทำประชามติเกี่ยวกับรูปแบบในการยกร่างรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้ก็ยังเสนอให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาขับเคลื่อนนโยบายการกระจายอำนาจการปกครองให้เป็นวาระแห่งชาติด้วยครับ
ส่วนนายประสิทธิ์ปทุมารักษ์สมาชิกวุฒิสภาอีกคนหนึ่งก็อภิปรายถึงหลักนิติธรรมที่รัฐบาลให้ความสำคัญแก้ไขเรื่องการใช้อำนาจผู้ถือกฎหมายนะคะโดยยกเหตุการณ์ที่ตำรวจถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยค่ะบอกว่าเกิดจากปัญหาการใช้กฎหมายเหมือนกันแล้วก็ถามไปที่รองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่ามีแนวทางในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลอย่างไรเพราะไม่อยากให้ตำรวจน้ำดีได้รับผลกระทบและบอบช้ำไปมากกว่านี้ค่ะ